วิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงคำสั่ง Input นะคะคำสั่ง Input เดี๋ยวจะทบทวนคำสั่ง Input ก่อนนะคะ ซึ่งมันมีด้วยกัน 3 รูปแบบที่ใช้งานนะคะ รูปแบบที่ 1 ก็เป็นการ รับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือเป็นข้อความนะคะ รูปแบบที่ 2 จะเป็น ตัวเลขจำนวนเต็ม และรูปแบบที่ 3 จะเป็นเลขทศนิยม โอเค คราวนี้การใช้งานคำสั่ง Input มันจะใช้งานร่วมกันกับตัวแปรนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามมีการเก็บข้อมูล ก็จะต้องมีการสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลด้วย โค้ดแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะ รับข้อมูลที่เป็นชื่อผู้ใช้งานนะคะ ฉะนั้นครูจะตั้งตัวแปรนะคะขึ้นมาเป็นตัวแปร name แล้วกัน ตัวแปร name นะคะ ตามด้วยเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง input นะ input นะคะ วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ อันนี้คือคำสั่งรับข้อมูลที่เป็นข้อความนะคะ ก็คือง่ายๆเลย name คือตัวแปรนะคะ เท่ากับ input ให้มีการเก็บข้อมูลลงไปในตัวแปร name นะ อันนี้ครูจะคอมเมนต์ไว้ให้นะคะว่าเป็นการเก็บ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ เก็บข้อมูลตัวอักษรหรือข้อความ แบบที่2นะคะ แบบที่2ก็คือตัวเลขจำนวนเต็ม ครูจะใช้ตัวแปรเป็น n แล้วกันนะคะ สั้นๆเนาะ เป็น n เท่ากับนะคะ คราวนี้พอเป็นเลขจำนวนเต็มมันจะต้องมีฟังก์ชันที่มาแสดงนะคะ เพื่อบอกว่าเป็นชนิดอะไร ฉะนั้นเนี่ยพอเราจะเก็บเลขจำนวนเต็มเราก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน int นะคะ ฟังก์ชัน int วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ int วงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บเปิดปิดของ int นะคะ เราก็จะใส่คำสั่ง input เข้าไป แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลตัวเลขจำนวนเต็ม เก็บข้อมูลตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเก็บข้อมูลที่เป็นทศนิยมนะคะครูเก็บเป็นเกรดเฉลี่ยแล้วกันนะคะใช้เป็นตัวแปร g แล้วก็ตามด้วยชนิดข้อมูลนะคะ คือ float float เนาะ float วงเล็บเปิดปิดนะคะ ในวงเล็บเปิดปิดของ float เนี่ย ก็จะใส่คำสั่ง input เข้าไปนะคะ ถ้าสมมุตินักเรียนไม่ใส่คำสั่ง input อ่ะ มันก็จะรับข้อมูลได้ยังไงใช่ไหม เพราะว่าคำสั่ง input คือการรับข้อมูล ถ้าใส่แค่ float ใส่แค่ int โปรแกรมมันก็ไม่ทำงานให้นะคะ เพราะว่ามันหาคำสั่งรับข้อมูลไม่เจอนะ เก็บข้อมูล เลขทศนิยม โอเค ลองรันดูนะคะ พิมพ์เสร็จก็ลองรันดู ขวามือเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรขึ้นมาใช่ไหม แต่โปรแกรมมันทำงานอยู่นะคะ เราสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้ ครูกรอกชื่อกด enter ครูกรอกอายุ ครูกรอกเกรดเฉลี่ยนะคะ เราเป็นผู้สร้างโปรแกรมเนาะ เราก็รู้ว่าเราเก็บอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อเสียแบบนี้ก็คือผู้ใช้ที่คนอื่นมาใช้งานนะเขาก็ไม่รู้กับเราเนาะ ฉะนั้นโปรแกรมที่ดีก็ควรจะมีข้อความบอกผู้ใช้ด้วยว่าตรงเนี้ยคุณต้องกรอกข้อมูลอะไรใช่ไหมคะ ฉะนั้นบรรทัดที่1เนี่ยครูจะใส่ข้อความแจ้งผู้ใช้เข้าไปด้วยนะคะว่าให้เขากรอกอะไรเนาะ การใส่ข้อความออกมาแสดงผลก็ต้องอยู่ภายในเครื่องหมาย double quote ใช่ไหมคะ นี่เราก็จะบอกว่ากรอกชื่อผู้ใช้ แล้วก็ตัวที่2นะคะ กรอกอายุผู้ใช้ จะอยู่ใน single quote หรือ double quote ก็ได้นะ กรอกอายุผู้ใช้ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นกรอกเกรดเฉลี่ยนะคะ กรอกเกรดเฉลี่ยผู้ใช้เนาะ กรอกเกรดเฉลี่ยนะคะ คราวนี้กดรันอีกที ก็จะเห็นแล้วนะ เห็นแล้วว่ามีข้อความออกมาบอกแล้วว่าจะต้องกรอกอะไร ผู้ใช้ก็ได้กรอกได้ถูกต้องนะคะ กรอกชื่อ กรอกอายุ กด enter กรอกเกรดเฉลี่ย กด enter นะคะ คราวนี้โปรแกรมมันก็หยุดอยู่แค่นี้เนาะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเนี่ย ข้อมูลทุกอย่างที่เรากรอกมันถูกเก็บลงไปในตัวแปรเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราต้องการแสดงผลข้อมูลที่กรอกเข้าไปออกมา เราก็จะใช้คำสั่ง print ใช่ไหม print คำสั่ง print นะคะ อยากแสดงชื่อ ชื่อเก็บอยู่ที่ไหน ชื่อเก็บอยู่ที่ตัวแปร name ใช่ไหมคะ เราก็เรียกตัวแปร name ออกมาแสดงผล แบบนี้ ต้องการแสดงผลอายุนะคะ ก็เรียกตัวแปร n ออกมา เพราะว่าอายุเก็บอยู่ใน n ต้องการแสดงผลเกรด ก็เรียกตัวแปร g ออกมา เพราะว่าเกรดเก็บอยู่ในตัวแปร g นะคะ รันดู กรอกผู้ใช้อีกทีนึงนะคะ กด enter กรอกอายุ กรอกเกรดเฉลี่ย เห็นไหมคะ นี่คือข้อมูลที่ได้จากคำสั่ง print นะคะ คราวนี้ครูจะเพิ่มเติมข้อความเข้าไปบอกผู้ใช้หน่อยนะคะ ว่ากนกวรรณเนี่ยมันคืออะไรนะคะ 25 คืออะไร และ 3.99 คืออะไรเนาะ เราก็จะเพิ่มการแสดงผลข้อความธรรมดานะคะ ต้องอยู่ในเครื่องหมาย double quote เนาะ มันมีมากกว่าข้อมูลมากกว่า 2 ชุดก็ใช้คอมมาคั่นนะคะ ข้อมูลชุดแรกเนี่ยเป็นการแสดงผลข้อความธรรมดาตรงนี้ครูจะแสดงคำว่าผู้ใช้นะคะ ชื่อผู้ใช้ แล้วก็ต่อมานะคะ อายุผู้ใช้เนาะ อายุ อายุผู้ใช้งานนะคะ อายุผู้ใช้ แล้วก็จะเติมหลังอายุหรือตัวแปรนะคะ ให้แสดงผลคำว่าปีเข้าไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอายุ 25 ปีนะคะเกรดเฉลี่ย เกรดเฉลี่ย ลองรันดูอีกทีนะคะ กรอกชื่อเข้าไป กด enter กรอกอายุ กด enter กรอกเกรดเฉลี่ยนะคะ กด enter เห็นไหมคะ ข้อมูลนี่คำสั่งข้อมูลที่เราใส่คำสั่ง print เข้าไปก็จะออกมาตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปแบบคำสั่งของ Input เนาะสามบรรทัดนี้นะคะ นักเรียนต้องแยกให้ออกว่า ถ้าต้องการเก็บข้อมูลที่เป็นข้อความหรือตัวอักษรน่ะ เราใช้แค่ Input อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจะเก็บเลขจำนวนเต็ม นักเรียนต้องใส่ชนิดข้อมูลเข้าไปหน้า Input ด้วยนะคะ ก็คือ int ถ้าจะเก็บทศนิยมก็ใส่ float เข้าไปหน้า Input นะคะโอเค อันนี้ถ้านักเรียนอ่านเอกสาร แล้วไม่เข้าใจนักเรียนก็ดูวิดีโอซ้ำๆหลายรอบก็ได้ เพื่อที่จะได้ทำใบกิจกรรมได้นะคะ